โอเคทุกคนวันนี้ก้องเกียรติจะมาหนึ่งหนึ่งไฮไลท์กับพี่แปมวัดดวงกันนะครับพี่แปมพร้อมใช่ไหมพี่
พร้อมแล้วครับ พร้อมละ
พร้อมนี่คือพร้อมแพ้ใช่ไหมครับ
พี่ต้มมาม่าไว้รอแล้วอ่ะ
พร้อมแพ้หรือพร้อมชนะเหรอครับ
ก็คือพี่ต้มมาม่าไว้รอแล้วครับ น้องๆ
ได้ผมตั้งแป๊บนึงนะพี่ มาทุกคนนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมหนึ่งหนึ่งกับพี่แปมวัดดวงนะครับนี่นะทุกคนนี่ครั้งแรกเลยมาจะเป็นยังไงก็ไปดูสำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ก้องเกียรติและพี่แปมวัดดวงกันด้วยไปดูกันในเกมเลยดีว่าว่าใครมันจะตึงกว่ากันอ่ะ เริ่มก้องเกียรติเวทพี่แปมวัดดวงมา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  คนดูเชียร์ใครคนดูเชียร์ใครถามแค่นั้นแหละคนดูเชียร์ใคร เชียร์ใครเม้นบอกด้วยนะครับมาเอาเลยละกัน มาดิพี่แปมเพ่มาเด มาเด ให้แดงเลยนะให้เวอร์เลยนะคนดู ไหวเปล่าพี่แปมไหวเปล่า มาเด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 แดงล่วง
Primera sangre.
มาเด มาเดมาเดพี่แปมมาดิวะก็มาเด มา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  มาพี่แปมมาพี่มามา หัวจริงเลยแหละเอาให้งอมเลยนะ มาพี่แปมมาพี่ ผมมาแดงนะ แดง เฮ้ย แดงเลยเหรอโกงโป มาดิมาดิพี่แปมมาดิพี่ มาดิ แดง แดง ไม่โดนแดงหุ้ยหุ้ยผมโดนแดงว่ะคนดูล่วง
Primera sangre.
มาเด มาเด มาเดเอาจริงเลยแหละมามามา มาไม่รอบเดียวรอบนี้ไม่เดียวเลยนะรอบเดียวอะไรอ่ะเฮ้ยลิ้นมันเป็นอะไรพันๆอ่ะคนดูวันนี้ลิ้นผมมันอ่ะ แดงไม่โดน มาเด มาเด เฮ้ยมาแล้วมาแดงเฮ้ยไม่โดนโอ้โดนโดนไหมเนี่ย มามา มาเด ล่วง ล่วง ล่วงโอ้ยไม่โดนเลย ล่วงโอ้ยโดนได้ไงอ่ะโป โป โปของจริงคนดูเฮ้ยโปไหมเนี่ยคนดูยิงอย่างเงี้ย เดี๋ยวฟังเสียงก่อนนะฟังเสียงก่อนนะ ไม่รู้คนดูได้ยินไหม
อืมต้องซองควางว่ะ
<laughs>
เอ็ม ห้าเก้าศูนย์ยากไปดีเสิร์ตไหมวะ
มามาผมเล่นซองใหม่ยิงแกดีกว่า ซองใหม่ยิงหัวแกดีกว่า เราต้องใหม่ยิงหัวแกเลยนะมา มามาเฮ้ยแล้วมันมาได้ไงอ่ะเฮ้ยเกียนโอ้ยเกียน ล่วงเฮ้ยโดนได้ไงอ่ะ <laughs> พี่แปมพี่แปมหน้างงอ่ะพี่แปมหน้างงเลยอ่ะเมื่อกี้คนดูเฮ้ยยิงได้ไงอ่ะ แล้วพี่แปมจะสูนจริงเหรอวะคนดู มามามา มา ไปไหนแล้ววะ ซ่องมายิงเลย เฮ้ยไม่โดนว่ะหาตัวไม่เจอแป๊บนึง มา มา พี่แปมจะนั่งยิงกับผมใช่ไหม เฮ้ยไม่โดน เฮ้ยเขาจะนั่งยิงกับผมว่ะคนดู มาเด มาเด เอาจริงนะผมอ่านให้แกเลยนะ อุ้ยไม่โดน ไม่โดน อุ้ยไม่โดนเลยเฮ้ยยิงไม่โดนเลยโป เฮ้ย ยิงไม่โดนเลยดู ครับมาเดครับ ครับล่วงเว้ย
Sangre.
มาเดโคตรคมอ่ะ โคตรจะก้องเกียรติเลยบอกคนดูมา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  โอ้ ห้าศูนย์แล้วเหรอ ผมบอกให้แกดีไหมเนี่ยผมเอาสไนไปยิงหัวแกได้ไหม มาสไนไปยิงหัวแกมาสไนไปยิงหัวแก อันนี้แบบเอาคำๆนะคนดู มามา เอาสไนไปยิงหัวแกก่อน ไม่รู้ยิงโดนหรือเปล่านะ จะเล็งรอเล็งรอเล็งรอ ครบหนึ่ง สอง สามปึ๊บอุ้ย ไม่โดนว่ะ มามา เฮ้ย
Primera sangre.
โดนได้ไงอ่ะ เฮ้ยโดนได้ยังไงอ่ะเฮ้ยฟังเสียงก่อนเลย
แม่ง เอ ดับเบิลยู เอ็ม เข้าหัว
<laughs>
วิแม่งจริง
เฮ้ย โคตรจะก้องเกียรติเลยว่ะ
แต่ในคลิปครับเพิ่งได้สัมผัสด้วยตัวเอง
เฮ้ยให้คมเลย โอ้ยอีกรอบนึงละกันคนดูเอาให้ร้องเลยนะรอบเนี้ย ผมยิงร้องจริง รอยิงก่อน เดี๋ยวจะวิ่งออกนี้ปุ๊บปุ๊บอุ้ยถ้าโดนนะคนดู ร้องจริงอ่ะช็อตเมื่อกี้ถ้าโดนอ่ะ ผมเล็งรอก่อน นี่นี่ มาเด มาเด อุ้ย เสียวอ่ะ มาเด มาเดพี่แปมมาเดพี่ ปั๊บอุ้ย ปั๊บ ปั๊บ มาเด ปั๊บ ปั๊บอุ้ย ปั๊บอุ้ย อุ้ยไม่โดนเลยคนดูอุ้ยอุ้ยอุ้ยจะตายจะตายยิ้มก่อนนะ เดี๋ยวพึ่งนะ มาดิพี่แปมมาดิพี่ มาดิ มาดิพี่แปม มาดิ มาดิอุ้ย มาดิ อุ้ยเออเออเฮ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยหมวกหายอุ้ยแบบมีคมมาก ฟังนี้อุ้ยฟัง ฟังดีจัด ครับมาเดี๋ยวผมจะให้หัวอีกรอบหนึ่ง มาเดี๋ยว อุ้ยไม่โดนได้ยังไงอ่ะเอ้ย ไม่โดนไม่โดน ไม่โดนโอ้โดนเลยโอ้ โอ้คนดูโดนว่ะ เอาอีกรอบนึงละกันคนดูเอาให้ร้องเลยนะรอบเนี้ย ผมยิงร้องจริง พี่แบบมาให้เลยอ่ะ พี่แบบมาให้เลย ได้ ผมจะเอาจริงๆนะคนดู มามามาคนดูมาช่วยกันกดไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยทุกคนมาจะได้ยิงหัวเวอร์หน่อย snipe อ่ะเดี๋ยวรอบนี้ผมยิงให้ร้องของจริงเว้ยทุกคนรอดูเลย รอดูเลยมามามา มาเด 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 มาเดพี่แปมจะวัฒนายิงหัวเหรอมาเดพี่ เฮ้ย โอ้เกือบโดนยิงว่ะคนดู เฮ้ยฮะเฮ้ย โปรหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย พี่แปมเอาดีโอ้ยขอสไนยิงหัวผมเลยเฮ้ย ไม่ใช่ล้าไม่ใช่ล้าไม่ใช่ล้า โดนเปิดโปรสวนว่ะคุณดู มามามา จริงแป๊บผมนั่งรอยิงอยู่นี่เลย มาเด มาเด อุ้ยไม่โดน เฮ้ย โว้ มาเด อุ้ยกระสุนหมดไม่ได้ดู มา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 พี่แปมมา มาถ้าผมเอาจริงนี่น่าจะเจ็ดศูนย์แล้วเนี่ยผมอ่อนให้แก้ก่อน ครับ แดง แดงเว้ยไม่โดนได้ยังไงอ่ะเฮ้ยไม่โดนเลย โอ้กูจะตาย เฮ้ย ไม่โดนคนดูแป๊บนึง อุ้ยสวยละ มา อุ้ยมันไม่โดนหัวเลยเนี่ยดูดิโอ้เบอร์ อุ้ยไม่โดน ไม่โดนไม่โดนอุ้ย อุ้ยตัวซ้อนกันถ้าเมื่อกี้โดนนะ เฮ้ยกดผิดไปกดตะขบเฉยครับ ครับ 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 ครับอุ้ย อุ้ยไม่โดนเลยเหรอ อุ้ยไม่โดนเลยเบอร์ ไม่โดนนะคุณดู เฮ้ยจับสไนดีไหมเนี่ยอ๋อไม่โดนหัวเลย อุ้ยเด้งก็แล้วอะไรก็แล้ว มันจะโดนตอนไหนหรอโอ้โดนเองเลยอ่ะคนดูโอ้โห ผมต้องเอาจริงละ ผมได้ผมเอาจริงละคนดูมาไม่ติดเล่นละเดี๋ยวแพ้ว่ะ เอาแบบทีเสิร์ตอย่างเดียวก็พอแล้วมั้ง ชนะเลยแล้วกันเม็ดเดียว เม็ดเดียวเดี๋ยวโดนเม็ดเดียว รับประกันได้เลยโดนเม็ดเดียวแน่นอน หมายถึงผมอ่ะไม่ใช่หมายถึงพี่แปมนะ มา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  เดี๋ยวจะโดนเดี๋ยวจะโดนทอนเอามามา มาจริงก่อนเดี๋ยวแพ้ไม่ได้ละ มา ขึ้นมาโดนครับ ครับ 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 โว้ยมาดิ มาดิครับพี่แปมวัดดวงมาดิครับ มาดิครับอุ้ย เจ็ดสาม มา โอเคทุกคนสำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ก้องเกียรติและพี่แปมวัดดวงกันด้วยนะครับทุกคนแล้วเราไปเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ